จะสวัสดีท่านผู้ส้มอยากมานำเสนอและก็สอบถามท่านผู้ชมเกี่ยวกับเรื่องของโครงการที่ว่าจะเหตุเกี่ยวกับแนวความคิดทางเรือหูดแบบการขนส่งโดยสารหูบแบบใหม่ซึ่งประสงค์เสริมการท่องเที่ยวระวางประเทศลาวและไทยหรือว่ากระเซ้าไฟฟ้าขามไส้แดนระวางเบี่ยงจันท์หาน้องค่ายโดยโครงการศึกษาความเป็นไปได้ของประเทศนี้เป็นการหัวมือระวางอาเซียนและเยอรมัน ถือว่าเป็นโครงการหวัวมือระวังอาเซียนในเยนรมันแต่หาโครงการนี้สางสาเร็จแล้วก็ถือว่าจะประกอบส่วนในการสางสร้างพัฒนาโดยเฉพาะแม้ประกอบส่วนทางด้านการท่องเที่ยวการไปมาหาสูู่กันระวังสองประเทศเล่าไทยด้วกับนักท่องเทีย่ยวทัวร์ทุกมุมโลกที่ว่าจะมาเที่ยวในอนาคตสั้นเขาลงมาแลกเปลี่ยนความคิดความเห็นกันเมืองว่าโครงการนี้ถตหากเกิดขึ้นแล้วมันจะเป็นผลประโยชน์หน่วยไดเพียงใด และมสมเป็นตาเหตุแร้วบ่อหรือบุญยากเหตุอันนี้มันเป็นการประกอบคำคิดคำเห็นแบบส,สั้งซันแลกเปลี่ยนไอเดียมุมมองแน่นอนมุมมองของแต่และคนก็แตกต่างกันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขอเป็นการคอมเมนต์แบบส,สั้งซค์เดอแล้วนอกจากนั้นตั้งจากที่ว่ามีการคอมเมนต์แล้วทางสองกีฬยชาแน,นลเองก็จะเอาคอมเมนต์ของถุกทานมามาอ่านมาลงให้ทุกทคนได้เห็นเส้นเดียวกันเอาละที่ว่า โครงการนี้โบดลไมคคงว่าจะเกิดขึ้นไวๆนี่ด้อออน้แมนเป็นโครงการแนวความคิดที่เพิ่นมีแผนอยากเขียนแบบนี้แต่เฮาจะขอยกระฮู้หรอกว่าเพิ่นสิเริ่มเหตุมือไรโบน่อาจจะวัยหรือว่าอาจจะสาก็เป็นไปได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเฮามาลองแหลกความคิดก็พินกันบิ่งเอาเดี๋ยวเฮาก็จะมาเจอกันในคลิปต่อไปเิียมาตอบคำคอมเมนต์แล้วก็สิมาอ่านคอมเมนต์คลองถูกทานขอบใจเพจแอร์โรล่ที่ให้ข้อมูลใหฮผู้เกี่ยวกับเรื่องนี้ และขอบใจท่างผู้ชมที่ให้กยรติดตามครับชมสบายดี